กะอ้ายเป็นคนแบบนี้เป็นคนบ่ดีบ่สมศักดิ์ศรีกับคนดีๆจังเจ้าไอ้มันบ้านนอกบ่ทันสมัยคือไผอ้ายคงสู้เขาบ่ได้ดอก
จากต้นนี้นะครับมะกอก
เทียบกับเขาบ่ได้ดอกไอ้มันกระจอกกะโหลกกะลาเกินคำบรรยายบ่หล่อหน้าตาบ่ดีหน้าดำปีปีคือจังขี้ถ่านบ่คือเขาดอกคนดี
วัดพระธาตุ ดอยเวียง
โอ้
เราก็ควรจะ
ยอ้ายคงสู้เขาบ่ได้ดอก เทียบกับเขาบ่ได้ดอกผิดที่อ้ายนี่ล่ะที่มันเป็นคน กระจอก ลาเบิดเวลาลงแล้วหมอลำคงสิต้องอวยนาฬิกาแลนจอสิจำห้ามดอกหักลา
บัดนี้ ข้าได้ขึ้นมาคารวะ พระธาตุดอยเวียงแห่งนี้
เจ้าอยู่สูงทั้งก่อนคือฟ้าอ้ายมันบ่มีราคามันตกเกตกระจอกไป
ขอจง บันดาลความสุข โชคลาภวาสนา ให้ข้าพร้อมด้วยครอบครัวให้มี
ฮักส่ำใดกะ
ตลอด ไปด้วยเท
ฮักเบิดหัวใจ
ิด